เรากลับมาในช่วงของอาเซียนทุกวันจันทร์และวันอังคารนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องของการที่มีอาเซียนมีประโยชน์ยังไงใช่ไหมครับคุณนพพรครับ
ครับผลสิ่งที่ผ่านมานี้อาเซียนได้แก้ปัญหาอะไรบ้างให้แก่ประเทศสมาชิกนะครับ
อืม
ตัวอย่างง่ายๆของการแก้
นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าเลยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นประโยชน์แล้วเหรอครับ
ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนอย่างที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ที่เมียนมานะครับผมคงจำได้ที่พม่าที่ฝนตกหนักพานากิสนะครับ
ครับที่ประเทศพม่า นากิส อืม
เชื่อไหมว่ามีคนตายนี่คือเป็นเรือนแสนนะครับผม
ครับ
แล้วก็เกิดภัยพิบัติและพม่าเองปิดข่าวตรงนี้เอาไว้ครับ
โอ้
ปิดข่าวไว้ไม่มีการส่งข่าวไปสู่ภายนอกแล้วก็ไม่ขอรับความช่วยเหลือจากต่างประเทศด้วยครับ
ปิดข่าวไว้ อืม นั่นสิฮะ
และถ้าเผื่อเป็นอย่างนั้นความหมายคือว่าคนพม่าจะต้องตายเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็น สามแสน สี่แสน คน
เพราะลำพังพม่าเองก็คงจะช่วยเหลือไม่ได้เยอะ
แล้วก็ นอกจากอุทกภัยแล้วมันจะมีเรื่องราวของอาหารขาดแคลนเรื่องของพวกเชื้อโรคแพร่ระบาดการเน่าเหม็นนะฮะ
เยอะ
ตามมาอีกเยอะเลยครับผม
อืม
แล้วก็คนที่จะเป็นทุกข์ทรมานมากก็คือประชาชนของทางด้านพม่านั่นเองครับแต่ปรากฏว่าตอนนั้นทางท่านสุรินทร์พิศสุวรรณซึ่งเป็นเลขาธิการของอาเซียนก็ใช้ความเป็นอาเซียนนี่คือเข้าไปพูดคุยเนื่องจากว่าทางด้านยุโรปอเมริกาเขาเองอยากจะอยากจะให้เขามาช่วยเหลือเพราะดูจากภาพดาวเทียมแล้วมันเสียหายหนักมาก
ครับ หนักแล้ว
ในขณะที่รัฐบาลกลางของพม่าเองปฏิเสธการขอรับความช่วยเหลือจากยุโรปและก็อเมริกาเพราะเกรงว่าจะเข้ามามีอิทธิพลต่อการเมืองในพื้นที่นะครับ
อ่า
นะฮะทีนี้ทางนู้นเขาก็เลยขอให้ทางด้านอาเซียนนี่เป็นตัวกลางประสานครับ
อืม
ท่านสุรินทร์พิศสุวรรณเองท่านก็ให้สัมภาษณ์จากรายการที่ผมชมนะครับแล้วก็รวมทั้งหนังสือที่ท่านเขียนด้วยท่านเองก็อาศัยความเป็นเลขาธิการอาเซียนนี้เข้าไปพูดคุยกับท่านผู้นำของอาเซียนอธิบายว่าทำไมคือพูดในนามของอาเซียนโดยไม่ได้พูดในนามของตะวันตกหรือว่ายุโรปแต่ประการใดปรากฏว่าท้ายที่สุดแล้วผู้นำของพม่าเองก็ยอมรับการช่วยเหลือจากอาเซียนทางนั้นอาเซียนเองก็มีการระดมทั้งอาหารนะครับทั้งยารักษาโรคทั้งเครื่องมือต่างๆนะครับจากกลุ่มอาเซียนที่เข้าไปช่วยเหลือทำให้สามารถลดการสูญเสียและก็ฟื้นฟูพม่าได้อย่างรวดเร็วทำให้พม่าเห็นประโยชน์ว่าเออการเป็นสมาชิกอาเซียนนี่เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงครับนี่คือตัวอย่างที่เห็นเป็นรูปธรรมมากที่เราอาจจะนึกว่าเอ๊ะอาเซียนไม่เห็นได้อะไรเลยจากการที่เราเป็นสมาชิกอาเซียนนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ อันนี้คือยังไม่เข้าอาเซียนเลยก็รีบก็ทำงานให้แล้ว
ความจริงมันก็เป็นสมาชิกแล้วล่ะเพียงแต่ว่า
อืม
คำว่ายังไม่เข้านี่คือ
ยังไม่ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ
ยังไม่ได้เข้านี่คือไม่ได้เข้าคือเก็บภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ๋อฮะ
นะฮะแต่ว่าในแง่ความเป็นอาเซียนมันเกิดแล้วล่ะนะครับ
ครับ
หรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นรูปธรรมที่ยกตัวอย่างได้อย่างกรณีของการพิพาทชายแดนระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านก็คือประเทศกัมพูชานะครับ
อืม ครับ
ก็ปรากฏว่าความที่เราเป็นสมาชิกอาเซียนเราก็สามารถที่จะให้อาเซียนนี้มีบทบาทก็คือประเทศอินโดนีเซีย
ครับ
เห็นไหมครับ
อืม
เพราะว่าทางด้านสำนักงานใหญ่ของอาเซียนเองก็ตั้งอยู่ที่กรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซีย
ครับ
และก็บทบาทตรงนี้ก็เลยทำให้อินโดนีเซียมีบทบาทเข้ามาเหมือนกับเป็นคนที่ทำให้สองประเทศนี้คือมาพูดคุยกันและก็ไปร้องนะฮะต่อศาลโลกเพื่อลดการขัดแย้งกัน
อืม ครับ ครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับผม
อืม
แล้วก็รวมทั้งตอนนี้นะครับก็มีเรื่องราวของ ทางด้านการที่ทำให้ ทหารต่างชาตินะฮะที่มีการรุกประเทศกันนะครับ
ครับ อืม
ก็คือประเทศเวียดนามกับทางด้านกัมพูชานะครับผม
ครับ
มีข้อพิพาทมีเรื่องของความขัดแย้งกันแล้วทางด้านอาเซียนเองก็สามารถกดดันนะฮะให้ทหาร ต่างชาตินี้ถอยออกจากประเทศอีกประเทศหนึ่งได้ครับผมโดยผ่านทางด้านตัวอาเซียนเช่นเดียวกันครับ
อืม อืม
แต่ว่าก็มีประเด็นหนึ่งที่ก็คือความขัดแย้งของจีนกับประเทศที่มีการคงจำได้ว่ามันมีเรื่องของทะเลจีนใต้มันมีหมู่เกาะที่อ้างความเป็นเจ้าของเพราะตรงนั้นมันจะมีทรัพยากรอยู่นะฮะ
อืม ครับ
ทั้งจีนก็อ้างญี่ปุ่นก็อ้างเวียดนามก็อ้างแม้แต่ฟิลิปปินส์ก็อ้างครับผม
อืม
ก็เลยทำให้จีนนี้คือ ขัดแย้งกับฟิลิปปินส์ขัดแย้งกับทางด้านเวียดนามใต้
ครับ
ทีนี้เวลาที่เจรจากันนี่คือทางจีนเองจะต้องการเจรจาแบบทวิภาคี
อืมสองต่อสอง
คือคู่ประเทศ สองต่อสอง
อืม
ซึ่งเวียดนามเองก็ไม่ยอม
ไม่ยอม
ฟิลิปปินส์เองก็ไม่ยอม ฟิลิปปินส์เองกับจีนกับเวียดนามอ้างบอกว่าถ้าไปเจรจาจะต้องเจรจาในนามของอาเซียน
อืม
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บจีนเองก็ต้องประวิงเวลาทีนี้ครับไม่กล้าที่จะ
ครับ กลัวตัวเองเสียเปรียบ
ครับผมเพราะอำนาจการต่อรองนี้แทนที่เหมือนกับคุณ
อืม เป็นประเทศเดียว เป็นสองประเทศ
เหมือน เหมือนกับคุณสุชัยเนี่ยกับผมทะเลาะกันแบบนี้ครับถ้าเผื่อคุณแค่แค่สองคนนี่ถ้าเผื่อผมมีอำนาจมากกว่าคุณสุชัยก็รู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองเป็นฝ่ายเสียเปรียบแต่ถ้าเผื่อคุณสุชัยบอกว่าเออผมมีองค์การที่ผมเป็นสมาคมอยู่คือสมาคมสื่อมวลชน
ครับ อืม อืม
คุยในนามของสมาคมสื่อมวลชน
อืม
อำนาจการต่อรองก็จะเปลี่ยนแปลงไปเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในแง่ของประโยชน์ของการที่ผ่านมานะครับทำให้อาเซียนนี่สามารถที่จะปกป้องผลประโยชน์ของทางด้านสมาชิกของกลุ่มประเทศได้
อืม อืม
นี่คือสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนครับผม
ครับ
ครับผม ทีนี้นอกจากนั้นทีนี้ครับประโยชน์ที่ตามมาครับก็คือเรื่องราวของการเปิดการค้าเสรีซึ่งตรงนี้หลายคนที่เคยรับจากฟังจากสื่อจะได้ยินคือประโยคแรกๆนะฮะที่ผมได้ ตอนที่ผมเรียนรู้เรื่องของอาเซียนครั้งแรกนะครับทุกคนจะอ้างเปิดเป็นประเด็นนี้ก่อนเพื่อนเลย
คือเศรษฐกิจ
การ การรวมตัวกันนี้จะทำให้
เป็นประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ
อ่าใช่ ตลาด
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
อ่าตลาดจะใหญ่ขึ้นจากประชากรของเรานี่หกสิบแปดล้านคนกลายเป็นเกือบหกร้อยล้านคน
อืม ครับ
พอ พอเราผลิตสินค้าทีนี้ครับเดิมทีนั้นเราจะผลิตขายเฉพาะในประเทศ
ฮะ
ถ้าเผื่อเราผลิตสินค้าชิ้นเดียวกันอย่างเช่น อย่างเช่นแท็บเล็ตนะครับ
อ่า
ถ้าเผื่อผลิตออกมาหนึ่งเครื่องนะครับเพื่อนเชื่อไหมว่าเครื่องนี้นี่มูลค่ามันประมาณเท่าไหร่นะคิดลองคิดดูครับ
สองหมื่น
ถ้าเผื่อผลิตออกมาเครื่องเดียวทั้งประเทศเนี่ยผลิตมาเพียงแค่เค้
โอ
รื่องเดียวครับ
สองเครื่องอาจจะต้องห้าหมื่นได้มั้ง
มูลค่าของมันต่อเครื่องนะครับอาจจะสองล้านครับ
อืม
กว่าที่จะได้มาขนาดนี้เพราะว่าอะไรมันต้องมี
กว่าที่จะคิดนวัตกรรม
งานวิจงวิจัยกว่าจะหาวัสดุแล้วหาวัสดุมาแล้วมาทำได้เพียงแค่เครื่องเดียว
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเผื่อจากสองล้านถ้าเผื่อเราผลิตสองเครื่อง
ฮะ
มันจะเปลี่ยนจากสองล้านเหลือเพียงแค่หนึ่งล้าน
ครับ
ผลิตสี่เครื่องเหลือเพียงแค่ห้าแสน
อืม
ผลิตสิบเครื่องเหลือเพียงแค่ห้าหมื่นเห็นไหมครับพอผลิตมากขึ้นต้นทุนต่อหน่วยก็ต่ำลงราคาก็ถูกลงดังนั้นการที่เราผลิตสินค้าออกมาขายในเมืองไทยเราเราผลิตเพียงแค่คนประชากรหกสิบแปดล้าน
ต่ำลง อืม ครับ กับผลิตทั่ว ทั้งอาเซียน
กลายเป็นหกร้อยล้านครับ
หกร้อย กว่าล้าน
เมื่อเราผลิตแบบ mass product ครับต้นทุนต่อหน่วยก็ต่ำลงสินค้าก็ราคาถูกลง
อื ม ครับ
แต่ว่าแน่นอนนะครับเราจะต้องสร้างสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานด้วยผลที่ตามมาคืออะไรเขาเรียกว่าภาษาเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่า economy of scale
อืม มันแปลว่าหยังล่ะครับ?
มันเขาเรียกว่าเป็นการประหยัดจากการผลิตขนาดใหญ่
โอ้ เวลาเราผลิตเยอะ เราก็เรียกว่าต้นทุนก็ต่ำลง แล้วก็ได้กำไรดีขึ้น
ถูกต้องครับเหมือนเราสร้างบ้านนะครับ
อืมครับ
สร้างบ้านหลังเดียวนี่หลังละสองล้าน
เออ
สร้างแบบเดียวกันนี่ครับ
ครับ
สร้างทีเดียวร้อยหลังเลยครับ
เออก็
เหลือเพียงแค่หลังละห้าแสนครับ
ซื้ออิฐก็ถูกลง
ใช่
ซื้อปูนก็ถูกลง
เนี่ยครับภาษาเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่า economy of scale ครับ
อื
เพราะฉะนั้นนี่ก็ได้ประโยชน์และตลาดใหญ่ขึ้น
ม ครับ
นอกจากนั้นพอเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นการดึงดูดการค้าลงทุนจากภายนอกอาเซียน
ครับ
ตอนนี้ประเทศที่มองดูอาเซียนแล้วเลียปากรวบๆนะครับ
คือ
จีน
จีนเหรอครับ?
ผมดูข้อมูลมานี่
อืม
มีจีนนี่ครับผมรุกอาเซียนมากกว่าเพื่อนเลย
อืม รุกยังไงครับ?
รุกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการ
โอ้พยายามจะเข้ามามีอยู่ในอาเซียน
เอ่ออย่างเช่นล่าสุดนี้ก็มีเรื่องของการไปต่อรองกับประเทศเพื่อนบ้านเราคือลาวนะครับ
ครับ
จะสร้างรถไฟความเร็วสูงให้
ครับ
แต่ว่ามีขอพื้นที่สองฝั่ง
อืม
สองฝั่งนี้ฝั่งละสองกิโล
ครับ
ตอนแรกนี้รัฐบาลยอมแล้วนะ
รัฐบาลยาว ลาวยอมแล้ว
ยอมแล้วครับผม
อืม แต่
ตอนหลังมานี้เขาเปลี่ยนนายกใหม่ครับ
โอ้โฮ เป็นนายกลาวใหม่
ครับผม
อืม
เพราะว่าเขาเกรงว่าพื้นที่ตรงนั้นนี่ถ้าเผื่อรวมพื้นที่แล้วนี่มันจะเท่ากับพื้นที่เกาะฮ่องกงเออเกาะสิงคโปร์ครับ
อืม พื้นที่ สอง ฝั่งที่รวมกันแล้ว
ใช่
ก็เลยไม่ให้
เขาก็เลยเปลี่ยนเจรจาใหม่ตอนนี้คือจีนไปรุกสร้างที่ไม่ว่าจะเป็นลักษณะลงทุนให้เปล่านะครับสร้างถนนให้อย่างตอนนี้เขาจะเป็นแข่งขันกีฬาซีเกมจีนก็ไปอาสาสร้างสนามกีฬาให้เห็นไหมครับผม
ครับ อืม
เพราะว่าจีนต้องการหาทางออกทะเลผ่านเขาต้องการออกจากคุนหมิงมาที่เวียดนามมาที่ลาวมาที่ไทยไปที่มาเลเซียไปที่สิงคโปร์เขาต้องการต่อเพืราะฉะนั้น
อ ม
ที่ท่านนายกของเราเนี่ยฮะต้องการสร้างรถไฟทางคู่รถไฟความเร็วสูงก็เพื่อที่จะไปเชื่อมต่อตรงนี้ครับ
อืม
แล้วก็ผมเห็นประโยชน์ตรงที่จีนเขาพยายามมาก่อสร้างเนี่ยเขามาสร้างสะพานเชื่อมระหว่างอย่างเช่นฝั่งไทยกับฝั่งลาวนี่ครับผมแต่ก่อนนี้เราจะต้องนั่งเรือขนสินค้ามานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าสินค้ามาจากเมืองจีนปั๊บก็มารออยู่ที่ท่าเรือ
อืม
แล้วก็พอท่าเรือลอยคืนหนึ่งตื่นเช้ามาก็ขนขึ้น
ครับ
พอขนขึ้นปุ๊บมาถึงฝั่งนี้ก็ทิ้งไว้อีกคืนหนึ่ง
อืม
ตื่นเช้ามาก็ค่อยขนต่อสินค้าตัวเดียวนี้ปรากฏว่าสามวันถึงสามารถข้ามตรงนี้ได้ครับ
อา
แต่พอสร้างสะพานปุ๊บโดยที่จีนเองออกแค่
ปรื๊ดมาเลย
ปื๊ดเลยครับจากสามวันเหลือเพียงแค่สามชั่วโมงครับนี่คือสิ่งที่จีนพยายามเข้ามาเป็นรุกนะ
อืม อืม ครับ อา
ทีนี้พอจีนเข้ามามีบทบาทปุ๊บทางอเมริกาเองก็ไม่ยอม
ไม่ยอมแล้ว
ญี่ปุ่นก็ไม่ยอมตอนนี้ถ้าเผื่อเราไปดูรายชื่อประเทศที่ลงทุนสูงมากในเวียดนามในลาวในกัมพูชาครับอันดับหนึ่งคือประเทศ จีนครับ
ประเทศจีนเลยเหรอครับ
ใช่
โอ้
รองมานี่คือญี่ปุ่นเกาหลีครับ
ญี่ปุ่นอืม
ถ้าเผื่อเราไปที่เมืองลาวนะครับ รถที่ใช้ส่วนใหญ่นี่คือรถมาจากเกาหลีครับ
อา
ฮุนฮุนเด
Hyundai
อ่าเกียร์
Kia
ครับนี่คือสินค้าที่เขารู้จักดีมากครับ
อืม ครับ
ดังนั้นถ้าเผื่อใครที่อยู่แถวมุกดาหารนะครับรถที่ขายดีที่บ้านเรานี่ฮะ
อืม
คือยี่ห้อเกียร์และยี่ห้อฮุนไดครับอยู่ที่แถวมุกดาหาร
โอ้ครับ
เพราะอะไรเพราะคนมุกดาหารนี้คือข้ามไปลาวบ่อย เห็นรถพวกนี้มาคุ้นเคยแล้วเหมือนเขาเห็นโตโยต้าเหมือนเขาเห็นนิสสันครับ
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าเกียร์กับฮุนไดที่อุบลเรานี่เป็นไงครับขายดีไหม
ขายไม่ดี
ขายไม่ดีครับผม
แทบมันจะไม่เห็นเลย
เมื่อวันก่อนนี้ก็มียี่ห้อตงฟง
อืม ตงฟง
อ่าที่คุณสุชัยพูดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าผมไปสอบถามแล้วครับ
ปรากฏว่า
ไปสอบถามแล้วโอ้ขายดีจริงๆครับ
อา
ขายดีที่สุดยอดอันดับหนึ่งของ
ในอีสาน
อีสานครับอยู่ที่อุบลเรา
ครับ
สาเหตุที่ขายดีเพราะราคามันถูกมากครับ
อ้อ
ผ่อนเดือนละสามพัน
โอ้ พอ ส เราซื้อได้เลย ซื้อได้
แล้วทีนี้ชาวนาชาวไร่เขาชอบ
ใช่
ชอบเพราะอะไรเพราะว่าผ่อนเดือนละมันเท่ากับผ่อนมอเตอร์ไซค์ครับ
ใช่
แต่มันสามารถบรรทุกข้าวของได้มีหลังคาปลอดภัยกว่าด้วย
ครับ ครับ
จึงขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับ
อ้าว หมดเวลาของช่วงอาเซียนแล้วนะครับ
ครับ แม่ เพิ่งได้เพียงแค่หน้าเดียวเองครับผม
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ครับผม
สำหรับช่วงอาเซียน